เจ้าชมพู่ดูผลหน้ายนผิว บางผลพลิ้วพลิกในไส้เป็นหนอน บางคนสวยโสภาเป็นอาภรณ์ แต่ตะกอนนอนเนาคนเน่าใน เกี้ยงแต่นอกในเป็นหมากเดือ หวานนอกเนื้อในส้มจั่งบักนาว กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกผู้ทุกคนครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางครับผมครับ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์นักสู้ครับผมครับ มื้อนี้เตรียมดินครับผมก็สิได้ไถคือเก่าครับ มันจะเฮ็ดง่ายยามเฮาเอาหญ้าเอาหยัง พื้นที่ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่กับสามงานนะครับหนึ่งไร่กับสามงานกะบ่มีหลายคือเพิ่นครับกะมีซ้ำใดก็เฮ็ดซ้ำนั้นครับหนึ่งไร่กับสามงาน หลายๆหม่องก็สิเป็นหลายไร่เองครับ วันนี้ครับมาไถเตรียมดินไถไว้แล้วก็สิเอาหางหาหางหกมาตีดินให้นวลครับ เสร็จแล้วก็สิขึงเสียกขุดหลุมปลูกครับผม อ้อยคั้นน้ำตอนนี้ผมอยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นครับอยู่กลางทุ่งนาครับ พื้นที่ตรงนี้ ของหน้าของหลานครับผม เพิ่นเพิ่งเกี่ยวเข่าออกครับ ตรงนี้หนึ่งไร่สามงานครับ แต่ก็สิแบ่งให้น้องอีกงานหนึ่งก็จะก็จะเหลือหนึ่งไร่กับสองงาน แต่ว่าผมก็ปลูกไว้หมดเลยครับหนึ่งไร่สามงานครับ ทีมงานไก่ย่างพันธุ์นักสู้นะครับอ่าพอดีงาไม้กิ่งไม้นะครับ พอดีกิ่งไม้เขาออกมาบัง ก็ตัดออกครับ คือว่าปลูกของนี่บ่ให้มีแนวมาบังแดดบังแสงบ่ให้มีแนวมาคุ้มจังสีงามอ่ากลับกลับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามสัญญาไก่ย่างนะครับ ช่วงนี้คอนเทนต์เนื้อหาสาระอาจจะบ่ทันมีปานใดนะครับก็สิถ่ายอ้อยใหญ่พุ่นละครับ แต่ผมก็ทำงานทุกวัน ผมก็สิถ่ายคลิปซุมื้อลงคลิปซุมื้อว่าสัญญาไก่ย่าง ทีมงานอ้อยคั้นน้ำพันธุ์นักสู้นี่เฮ็ดอีหยังแน่ครับผมครับกกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเนาะครับเนาะที่มาติดตามกันเนาะครับเนาะก็ติดตามกันไปละครับกับขอบพระคุณหลายๆครับ